นี่ก็มาถึงขันธมาร ขันธ์นี่คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือกายกับใจที่ประกอบกันเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นมาร ให้เกิดความรู้สึกที่รบกวนไม่พึงปรารถนา ท่านอย่างผมอย่างนี้เดี๋ยวนี้ลำบาก เรื่องขันธมารอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องความอ่อนเพลีย เมื่อมีความอ่อนเพลียมันก็ ทำอะไรไม่ได้ หรือ รู้สึกไม่สบาย เพราะว่าไอ้ขันธ์เนี่ยเกิดเป็นมารเพราะมันไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนา ก็เกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นมาคือความทุกข์ หรือว่า เกิดความรู้สึก ชนิดที่เป็นกิเลสขึ้นมาอีกก็ได้ แต่มันมีมูลมาจากการที่ ร่างกายล้วนๆมัน เกิดเป็นอุปสรรคขึ้นมา ไม่ได้เล็งถึงกิเลสโดยตรง ถึงคุณที่ยังหนุ่มๆเนี่ยมันก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในบางคราว ไอ้ร่างกายนี่มันเป็นมาร อย่างคนหนุ่มที่ร่างกายสมบูรณ์ มันก็ชวนให้เกิดความรู้สึกที่เป็นกิเลส เนี่ยเพราะว่าในในตัวคนมันก็มีตอมแกลนต่างๆที่ทำให้เกิดความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ มันทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นกิเลสขึ้นมาอีกต่อหนึ่ง ถ้าอย่ามีร่างกายชนิดนั้น มันก็จะไม่มีกิเลสได้ มีคนสัตว์บางจำพวกเกลียดร่างกายชนิดนั้นจึงตั้งอธิษฐานจิตเป็น พรหมที่ไม่มีร่างกาย เรียกว่า อารูปพรหมอะไรก็สุดท้ายเขาไม่ต้องการจะมีร่างกาย นี่ก็เนื่องมาจากที่ว่า สังขารร่างกายนี่ บางทีอยู่ในสภาพที่เป็นอุปสรรคหรือมาร โดยมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นมา ไอ้มารมันก็มาอยู่ที่ตรงนี้ ความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาที่มีมูลมาจากร่างกายล้วนๆ นี่ต่อไปก็ถึงมัจจุมารความตาย ถ้ามันตายลงไป ก็เรียกว่ามันเป็นอุปสรรค โดยเฉพาะ ที่ว่าไม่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 มีโอกาสที่จะ ทำความดีหรือสิ่งที่เราปรารถนา แต่ที่นี่แม้ยังไม่ทันจะตายนี่ มันก็เป็นมารนะเพราะเรากลัวตายอยู่ทุกทุกเวลา กลัวตายที่เป็นเหตุให้ทำอะไรไม่ได้ก็มีอยู่มาก นี่มันมีมูลมาจากความตาย เออ เพียงแต่นึกขึ้นมาก็เกิดปัญหาเรื่องความตาย อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ทำเป็นอุปสรรค ก็เรียกว่าเป็นมารนะ ไอ้ขันธมารนี่เราไม่ได้หมายถึงตาย ยังเป็นเป็นอยู่มันเป็นอุปสรรค แต่ในความตายนี่ เรื่องถึงไอ้ภาวะความตาย ที่จะเกิดแก่ขันธ์เหล่านั้น หรือได้เกิดอยู่ก็ตาม มันเป็นมาร ทุกคนเกลียดกลัวความตายเกลียดกลัวพญามัจจุราช มันก็เป็นปัญหารบกวนจิตใจสร้างความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นมา จากไอ้ความตายจากสิ่งที่เรียกความตาย ความตาย ธรรมดาก็เป็นมารอย่างนี้ นี่ความตายที่มีความหมายสูงขึ้นไปความตายทางจิตทางวิญญาณ มีความ ล้มเหลว ของการกระทำที่ดีที่งามมันก็เป็นมาร เรียกว่ามัจจุมารความตาย ด้วยกันทั้งนั้น ทีนี้ก็มาถึงไอ้เทวปุตตมาร ไอ้เทวบุตรนี่ เราได้รับคำอธิบายไปในทางที่ เป็น ปุคลาธิษฐาน เช่นเดียวกับคำว่ามารที่เขียนฝาผนังโบสถ์นี่ คำว่าเทวบุตรก็ อย่างเดียวกับภาพเขียน ผนังโบสถ์ คือเป็นพวกเทวดา เทวดาให้โทษ แล้วก็เรียกว่าเทวปุตตมาร ในคนที่เชื่อเทวดาเชื่อผีเชื่อ โชคเชื่อเคราะห์เชื่อกรรมไอ้เชื่อเชื่อลางนี่ไม่ใช่เชื่อกรรม มันก็ยกให้เทวปุตตมารหมด ผมว่ายังไกลนัก เอาที่มันใกล้ๆหรือที่ถูกความหมายก็คือ อุปสรรค ที่เกิดมาจาก สังคมอันธพาล ระบุ จิกโกจิกเกียอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าคำว่าเทวะนี่ มันแปลว่า ผู้เล่น ผู้เล่นสนุก ผู้ไม่เอาการเอางานผู้มีแต่เล่นสนุก คำว่าเทวะที่มาจาก รากศัพท์ว่าทิวะนะมันแปลว่ารุ่งเรืองก็ได้แปลว่าเล่น เล่นหัวก็ได้ ไอ้รุ่งเรืองก็ไม่ใช่หมายความว่ารุ่งเรืองที่ถูกต้อง คือมันรุ่งเรืองเพราะว่ามันมีอะไรที่เรียกว่าบุญทำให้ไม่ต้องทำการทำงานเล่นหัวได้ตลอดเวลา ไอ้เทวดาที่เขียนฝาผนังโบสถ์มันก็มีความหมายอย่างนั้น คือไม่ต้องทำการทำงานอะไรนอกจากเล่นหัวกัน ระหว่างเพศระหว่างอะไรตลอดเวลา และจอมเทวดาในทางนี้ก็คือพวก สวรรค์ชั้นปรินิมมิตวสวัตตี เล่นหัวตลอดเวลาโดยมีคนอื่นมาช่วยให้ความสะดวกอย่างยิ่งเขาเรียกว่าปรินิมมิตวสวัตตี ปรนิมมิตะเราผู้อื่นทำให้ ผู้อื่นนิรมิตให้ คือมีคนคอยให้ความสะดวกอย่างยิ่งขึ้นไปอีก ไอ้ตัวก็มีโอกาสเล่นหัว ถ้าคุณอ่านพุทธประวัติอย่างนิยายนี่นะคุณก็จะ ได้ได้ได้อ่านว่าพญามารนี่มาจากชั้นปรนิมมิตวสวัตตีขี่ช้างคีรีเมฆขึ้นมาเข้ามา ถ้าถอดปุคลาธิสถานในช้างคีรีเมฆนั่นก็คือผู้คอยอำนวยความสะดวก ให้เทวดาชั้นนี้มันเล่นหัวได้สูงสุด ที่เราอย่าไปเอาตัวบุคคล เราไปเอาตัว ความหมาย คือความหมาย ที่หมายถึงผู้เล่นหัวตามใจตัวเอง สนุกสนานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคนพวกหนึ่งก็เรียกว่าเนี่ยคือผู้มีบุญผู้เสวยบุญ นี่คำว่าเทวดานี่ก็หมาย กว้างอย่างนี้ เทวดาในสวรรค์เทวดา ในมนุษย์คือคือคือพวกพระราชาเนี่ยพวกกษัตริย์พวกราชานี่ก็ถูกสมมติเป็นสมมติเทวดานี่ แล้วยังเตลิดเลยไปถึงพระอรหันต์ แต่เทวดาพระอรหันต์นี่หมายถึงไม่มีความทุกข์เท่านั้นเองรุ่งเรืองอยู่โดยไม่มีความทุกข์ อย่างบริสุทธิ์ ส่วนเทวดาในสวรรค์นั่นมันรุ่งเรืองอยู่ด้วยกามารมณ์ไม่มีความทุกข์แต่ว่าด้วยความหลง ที่เทวปุตตมารคำนี้ หมายถึงไอ้เทวดาชนิดที่ รุ่งเรืองอยู่ด้วยการเล่นหัวที่เป็นไปด้วยความหลง อันระบุจิโกจิกีถูกต้องที่สุด ถ้าอุปสรรคอันตรายใดๆเกิดมาจากสังคมอันธพาล ก็เรียกว่าเทวปุตตมารทั้งนั้น นี่การกระทบกระทั่งของสังคมอันธพาลเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ไม่พึงปรารถนาขึ้นในใจของเรา ไม่ยกเว้นใครนะอย่าว่าแต่จะอยู่ที่บ้าน มาอยู่ที่วัดเป็นพระเป็นเณรนี่ก็ยังถูกเบียดเบียนด้วย เทวดาพวกนี้ เรียกว่า เทวปุตตมารเทวบุตรเทวดานี่มาเป็นมาร ให้เกิดความรู้สึกอันไม่พึงปรารถนาเกิดความทุกข์ความกระวนกระวาย